ใครที่ซื้อประกันเองไม่ผ่านนายหน้าไม่ซื้อกับนายหน้าด่วนๆนะคะ ให้รีบไปหยิบกรมธรรม์มาดูแล้วมาเช็คดูว่าหน้าตารางกรมธรรม์ของเรามีความคุ้มครองอะไรบ้าง อย่างน้อยประกันตัวผู้ขับขี่จะต้องมีถึง 300,000 บาทนะคะ สมมุติว่าเราขับรถไปชนคนเสียชีวิตแล้วมี ต้องนอนโรงพยาบาลเกิน 20 วันอย่างนี้ถือเป็นคดีอาญานะคะ หากเจ้าหน้าที่ ให้มีการประกันตัว หากประกันตัวอยู่ที่ 250,000 แล้วหน้าตารางกรมธรรม์ของเรามี แค่ 50,000 บาท อย่างนี้ก็ไม่พอต้องไปหาเงินเพิ่มนะคะ ประกันตัวผู้ขับขี่ของครูพี่ดาว บริษัทชับสามัคคีประกันภัย มีวงเงินให้ถึง 300,000 บาท ใช้ได้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนจนถึงสิ้นสุดคดีความนะคะ บริษัทจะนำหลักทรัพย์มาประกันตัวผู้ขับขี่ให้ตั้งแต่ ชั้นพนักงานสอบสวนจนสิ้นสุดคดีความฟังไม่ผิดนะคะ วงเงิน 300,000 บาท ประกันชั้น 3 ธรรมดาไม่ซ่อมรถเราแต่ซ่อมคู่กรณีถึง 1 ล้านบาท ชนคนเสียชีวิตจ่าย 500,000 บาท ประกันตัวผู้ขับขี่สูงถึง 300,000 บาท ชั้น 1 ไม่ไหวให้ชั้น 3 ติดรถไว้ ด้วยความห่วงใยจากครูพี่ดาว ประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ